สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงนะครับจากการเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนามีนนะครับผู้ที่รู้ว่าท่านเป็นลัคนามีนนะครับก็ตั้งคำถามคำตอบจากการเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับไพ่สายสะอาดทั้งหมดสามสำรับนะครับเช่นเดิมนะครับเปิดพยากรณ์คำตอบให้กับผู้ที่เป็นลัคนามีนนะครับ สำรับแรกก็เก้าใบสำรับที่สองที่สามก็สำรับละห้าใบนะครับก็เป็นเชิงขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับในความหมายลึกๆนะครับผู้ที่เป็นลัคนามีนนะครับขอย้ำนะครับส่วนผู้ที่เป็นราศีนะครับก็สามารถดูคลิปที่มีควบคู่ที่ทำควบคู่กันออกมานะครับว่าท่านจะดูแบบไหนก็ได้นะครับหรือว่าจะดูทั้งสองอย่างประกอบกันก็ได้ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าการดูดวงการพยากรณ์ดวงนั้นไม่ว่าจะเป็นการพยากรณ์แบบไหนก็ตามนะครับ ดวงของคนเราหนึ่งชีวิตก็จะมีเพียงดวงเดียวเท่านั้นนะครับแต่จะมีหลายๆเหตุการณ์ที่รวมอยู่ในดวงของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการพยากรณ์แบบไหนก็ตามนะครับถ้าเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับโหราศาสตร์ทางตะวันตกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือจะเป็นทางโหราศาสตร์จีนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วแต่ของการพยากรณ์ในรูปแบบไหนนะครับที่จะออกมาตั้งการดูลายมือการดูโหเฮงอะไรก็ตามแต่นะครับดวงของคนเรานั้นหนึ่งชีวิตจะมีเพียงหนึ่งดวงเท่านั้นนะครับไม่ไม่ได้มีมากมายหลายดวงแต่อยู่ที่ว่าการพยากรณ์ในรูปแบบโหราศาสตร์นั้นจะออกมาแบบไหนนะครับของแต่ละโหรแต่ละท่านที่จะกำหนดในการพยากรณ์ออกมานะครับจึงทำให้มีความแตกต่างหลากหลายกันในการพยากรณ์ดวงจึงมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับหรืออาจจะไม่ได้ตรงเลยหรืออาจจะตรงทั้งหมดก็แล้วแต่ความแม่นยำของแต่ละโหรนะครับที่จะพยากรณ์ออกมานะครับแต่ดวงคนเรานั้น เพียงดวงเดียวเท่านั้นนะครับหนึ่งชีวิตนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับจะชมแบบไหนก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ท่านได้รับพลังงานแต่ดีๆพลังงานบวกๆนะครับพิจารณาเอาแต่สิ่งที่ดีๆในการชมนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปอย่าไปใส่ใจให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจนะครับรับเอาแต่พลังงานบวกพลังดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในการที่จะมีพลังในการต่อสู้ในการดำเนินชีวิตของท่านนะครับ การดวงหลักๆก็อยู่ขึ้นกับการ ที่การเราทุ่มเททั้งพลังกายพลังใจของเรานั่นเองนะครับที่จะเป็นความแม่นยำมากที่สุดนะครับ ก็ดวงสิบเก้าวันนะครับของชาวลัคนามีนนะครับดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะครับ มาดูกันนะครับว่า ชาวลัคนามีนนะครับในดวงสิบเก้าวันนี้จะเป็นในรูปแบบใดบ้างนะครับ ในเรื่องของการงานก่อนนะครับ การเปิดไพ่เก้าใบดูว่าจะ ไพ่จะบอกอะไรบ้างในเรื่องของการงาน นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกกล่าวหรือมีอะไรที่มีการข้อควรระวังที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกกล่าวให้กับชาวลัคนามีนนะครับ ในช่วง สิบเก้า วัน มาดูกันนะครับไพ่ใบแรกของชาวลัคนามีนนะครับ ในช่วง สิบเก้า วันนี้นะครับ Page of Swords นะครับ ในเรื่องของความหงุดหงิดความใจร้อนอะไรก็ตามแต่นะครับ หรือบางทีช่วงนี้ท่านอาจจะเชื่อมั่นในตัวเองมากเป็นพิเศษนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ บางทีการเชื่อมั่นในความเป็นตัวเองมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ค่อย รับความคิดของผู้อื่นด้วยที่จะนำมาวิเคราะห์ก็อาจจะส่งผลเสียได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองได้เป็นดีที่สุดนะครับ แต่ก็ความความคิดเห็นหรือแนวคิดของผู้อื่นก็มาผสมผสานด้วยวิเคราะห์ถึงเหตุถึงผลนะครับ และก็ในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ที่บางทีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาไม่เป็นดังใจให้กับเราในช่วงนี้ และก็อาจจะเกิดความหงุดหงิดง่ายเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ชาวลัคนามีนต้องดูแลอารมณ์ให้เป็นปกติในทิศทางที่ดีนะครับ ด้วยเหตุด้วยผลอยู่เสมอ นะครับ ก็จะทำให้การดูแลงานของท่านนั้นจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ อย่าเอาอารมณ์เข้ามาตัดสิน หรืออย่าหงุดหงิดอะไรง่ายไม่ว่าอะไรจะเข้ามานะครับ ก็พินิจพิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผล ก็จะทำให้ ท่านนั้นเดินไปในทิศทางที่ดีที่เหมาะสมกับความสำเร็จในเรื่องของการงานนะครับ สิ่งคู่ควรก็จะเกิดขึ้นนะครับ judgment อาขอไปกับ justice นะครับ ความคู่ควรความเหมาะสมก็จะเกิดขึ้นกับเจ้าลัคนามีนนะครับ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการงานในช่วงนี้จะมีการตกลงเซ็นสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นในการดำเนินธุรกิจของท่านนะครับ ที่จะมีเข้ามาหรือการงานของท่านในช่วงนี้อาจจะมีการเกี่ยวข้องทางด้านกฎหมายที่จะมีเกิดขึ้นด้วยในช่วงระยะ สิบเก้า วันนี้ที่จะมีเข้ามานะครับ อะไรจะเกิดขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่เหมาะสมคู่ควรให้กับเจ้าลัคนามีนนะครับ อย่างตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ Four of Swords สี่ดาบนะครับ แม้จะมีอะไรก็ตามที่จะพุ่งเป้าหมายมาหวังที่จะโจมตีหรือทำให้เกิดอันตรายแก่ ชาวลัคนามีนนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ความเป็นสี่ดาบนะครับ ก็จะทำให้ท่านนั้นการใช้ความสงบนิ่ง นะครับ จะการสยบนิ่ง อย่างวิเคราะห์ใคร่ครวญนะครับ ก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยกับสถานการณ์ต่างๆที่จะพุ่งเป้ามาหาท่านนะครับ ความสยบนิ่งของท่านนั้นจะทำให้การงานของท่านนั้นมีความเป็นเสถียรในทิศทางที่ดี ที่จะเดินไปในทิศทางที่จะมั่นคงนะครับ แม้จะมีอะไร พุ่งเป้าอยากจะโจมตีอยากจะทำอันตรายท่านหรือในตำแหน่งการงานของท่านที่หวังจะมีการเลื่อยเข้าวงเข้าเยี่ยอะไรก็ตามแต่นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่ท่านไม่ กระโตกกระตากอะไรมันให้มันเป็นอุปสรรคปัญหานะครับก็ใช้ความสงบนิ่งมา ก็ทำให้ท่านปลอดภัยกับสถานการณ์ต่างๆในทิศทางที่ดีนะครับไม่มีอันตรายใดจะก้าวมาโจมตีได้ไม่ว่าเรื่องธุรกิจคู่แข่งใดๆก็ตามนะครับเพราะฉะนั้น ใช้เรื่องของความนิ่งตัวแล้วก็คิดวิเคราะห์ก็จะเกิดสิ่งที่เป็นคู่ควรที่เหมาะสมให้เกิดขึ้นในทิศทางที่ดีมีความปลอดภัยนั่นเองนะครับ The Emperor นะครับความมั่นคง ที่จะเกิดขึ้นให้กับชาวราศีมีนนะครับท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะเป็นคนที่ อารมณ์ร้อนสักนิดหนึ่งนะครับความเป็นไพ่ของราศี ของไพ่ชาวราศีเมษนะครับที่ The Emperor นะครับกับการที่ อารมณ์ร้อนสักนิดหนึ่งแต่ว่าท่านเป็นผู้ที่บริหารในทิศทางที่ดีนะครับเพราะไพ่นี้ก็เรื่องของความหงุดหงิดอะไรที่เข้ามาแล้วก็ทำให้ท่านถูกสะกิดนิดก็อารมณ์ร้อนได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่ ทำให้ชาว ลัคนา มีนต้องระมัดระวังนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ความสงบใจเย็นนิ่งเอาไว้นะครับก็อารมณ์ร้อนจะทำให้เกิดจุดบอดจุดเสียได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านเป็นผู้มีความสามารถอยู่แล้วนะครับเป็นผู้นำที่ดีผู้บริหารจัดการที่ดีนะครับผู้ปกครองที่ดีทำให้ท่านนั้นดูแลในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านเป็นไปในทิศทางที่ดีเพียงแต่ระงับในเรื่องของอารมณ์ร้อนเท่านั้นที่จะต้องควบคุมให้สยบนิ่งนะครับแล้วก็ความเหมาะสมสิ่งที่คู่ควรก็จะเกิดขึ้นกับท่านในเรื่องของการงานที่เดินไปในทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควรนะครับ ก็ทำให้เกิดความมั่นคงให้เกิดขึ้นอย่างถาวรนะครับความรู้ความสามารถของท่านมีอย่างเหลือเฟือนะครับที่เกิดขึ้นในความเป็น The Magician นะครับความเป็นผู้นำที่ดีอยู่แล้วมีความกล้าแกร่งนะครับในความเป็นตัวตนของท่านในทิศทางที่ดีนะครับความเป็น The Emperor นะครับแล้วก็การรู้ความสามารถมีประสบการณ์มากมายนะครับรู้ อย่ารู้ฟ้ารู้ดินรู้อะไรไปแยบยลตัก เสียทุกอย่างก็ทำให้ท่านนั้นดูแลบริหารการงานของท่านมีความมั่นคงไปในทิศทางที่ดีนะครับธุรกิจก็มีความเติบโตรุ่งเรืองบางคนก็จะมีการ ได้รับตำแหน่งที่ต่างประเทศเกิดขึ้นด้วยนะครับหรือบางคนก็มีการทำธุรกิจติดต่อกับชาวต่างชาติในช่วงนี้นะครับก็ทำให้ ธุรกิจการงานของท่านมีความเติบโตก้าวไปถึงระดับ ต่างประเทศนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่จะเกิดขึ้นและก็เกิดขึ้นอยู่อย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับความเป็น The Empress นะครับได้รับผลตอบแทนในทิศทางที่ดีที่มีความมั่นคงความสำเร็จนะครับไม่ว่าธุรกิจใดๆหรือตำแหน่งงานใดๆของท่านนะครับที่เป็นงานตำแหน่งอาจจะมีการพิจารณาเลื่อนก้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศเกิดขึ้นนะครับและก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับธุรกิจก็มีการขยายเติบโตผลผลิตออกมามากกว่าเดิมมีความมั่นคงส่งผลไปในทิศทางที่ดีด้วยความเป็น The Empress นะครับไพ่ที่ขึ้นมาคู่กันนะครับทั้ง The Emperor และ The Empress ให้กับชาวลัคนามีนนะครับก็ถือว่าเป็นความมั่นคงความเติบโตในทิศทางที่ดีในเส้นสายการงานอาชีพธุรกิจของท่านนะครับไม่ว่าจะผลผลิตทางด้านเกษตรธุรกิจการเกษตรก็มีความเติบโตในทิศทางที่ดีส่งผลผลิตที่ออกมาอย่างคุ้มค่า กับการที่ท่านได้หว่านล้อมหว่านผลหว่านพืชลงไปนะครับก็เกิดผลสำเร็จในทิศทาง ที่ดีนะครับนำความรู้เทคนิคใหม่ๆอะไรเข้ามาเสริมสร้างนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของด้านการเกษตรนะครับก็ทำให้ท่านนั้นส่งผลถึงผลผลิตที่จะออกมาในทิศทางที่มากกว่าเดิมในทิศทางที่ดีและก็มีความมั่นคง ให้เกิด ขึ้นอย่างยั่งยืนนะครับ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้านะครับการที่เป็นมีคุณภาพในเรื่องของการงานนะครับที่ไพ่นี้ขึ้นมาทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับราชินีถือไม้เท้าแล้วก็ The Emperor การบริหารทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับก็ส่งผลในทิศทางที่ดีของการดูแลการงานธุรกิจของท่านด้วยความทุ่มเทเอาใจใส่นะครับไม่ว่าปัญหาอะไรจะมีเข้ามานะ ท่านก็จะเกิดความ สำเร็จให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไพ่สองใบที่พยายามจะออกมานะครับไพ่ใบที่แปดและใบที่เก้านะครับความสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับความเป็นคิงถือเหรียญราชา ถือเหรียญนะครับ King of Pentacles แล้วก็ความสำเร็จสามถ้วยนะครับความเฉลิมฉลองความสำเร็จในไพ่ใบที่เก้านะครับที่เกิดขึ้นก็เป็นทิศทางที่ดีให้กับชาวลัคนามีนในช่วง สิบเก้า วันนี้นะครับเป็นทิศทางที่ดีความมั่นคงเกิดขึ้น นะครับอย่างต่อเนื่องคิดจับทำอะไรในช่วงนี้จะเกิดความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองได้อย่างง่ายดายนะครับมีการคิดแยบยลนะครับทั้งความรู้ความสามารถของท่านนะครับและก็เป็นผู้ จัดการบริหารที่ดีนะครับก็ส่งผลให้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับในเรื่องของการดูแลงานธุรกิจของท่านที่เปี่ยมด้วยความรู้ด้วยความสามารถด้วยประสบการณ์ด้วยเชิงกลยุทธ์ในการวาง แนวทางที่ดีที่มองผลสำเร็จทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลนะครับก็จะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้รับผลตอบแทนในทิศทางที่ดีนะครับความเป็นเดิมเจียนของท่านก็ส่งผลนำความรู้ต่างๆมาส่งเสริมและก็ได้รับผลสำเร็จเกิดการเฉลิมฉลองเข้ามาเป็นระยะระยะในทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นนะครับที่ชาวลัคนามีนต้องระมัดระวังนะครับเพราะอย่างไรก็ตาม ทุกอย่างจะเกิดขึ้นสำเร็จอย่างคู่ควรอย่างถูกต้องให้กับชาว ลัคนามีนนะครับเพียงแต่ท่านต้องสงบ นิ่งในเรื่องของอารมณ์ของท่านนะครับใช้ความนิ่งนั้นเป็นการสยบในเรื่องของ พิฆาตศัตรูนะครับบางทีนั้นการ ที่โวยวายอะไรมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้ศัตรูรู้ตัวรู้แนวทางของท่านนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ความสงบนิ่งเข้ามาในการที่จะประชิดพิชิตกับศัตรูคู่แข่งในทิศทางที่ดีก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับมีกลยุทธ์อะไรที่จะใช้จะนำเดินการก็อยู่ในความคิดที่เป็นความลับที่รัดกุมในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้ความลับต่างๆไม่ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็ทำให้ท่านสามารถนั้นสยบคู่ต่อสู้ได้ในทิศทางที่ดีนะครับ นี่ก็คือในเรื่องของการงาน ของชาวลัคนามีนในช่วงสิบเก้าวันนี้นะครับทิศทางของความมั่นคงในทิศทางที่ดีจะเกิดขึ้นที่จะสู่ความเติบโตสู่ความสำเร็จสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไปที่ออกมาใน ทั้งหกใบสุดท้ายตั้งแต่ใบที่ สี่ถึงใบที่เก้านะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ เติบโตทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะไพ่ใหญ่ที่ขึ้นมาถึงสาม ใบด้วยกันนะครับเป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับความ เติบโตอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับทั้งไพ่ The Empress The Emperor นะครับความเป็นจักรพรรดิจักรพรรดินีนะครับก็ถือว่า มั่นคงด้วยความรู้ด้วยความสามารถด้วยประสบการณ์ของท่านนะครับก็เกิดผลสำเร็จเฉลิมฉลองในความสำเร็จของท่านที่ส่งผลในเรื่องของมูลค่าผลตอบแทนในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการเงินบ้างนะครับว่าการเงินของชาวลัคนามีนนั้นจะเข้ามาในรูปแบบใดในทิศทางใดที่จะมีความมั่นคงอย่างไรนะครับและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีการแนะนำอะไรที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินบ้าง สำหรับการเงินของท่านนะครับ มันสีดาบนะครับที่ขึ้นมากับการงานนะครับ Four of Swords สี่ดาบนะครับความสงบนิ่ง นะครับ ใช้ความนิ่งตัวในเรื่องของการบริหารการเงินในทิศทางที่ดี <coughs> นะครับก็ทำให้ท่าน รู้จักคิดรู้จักไตร่ตรองนะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยในเรื่องของการเงินในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ ได้เกิดความเป็นเสถียรในการเงินเกิดขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจ นะครับที่จะต้องใช้ความรอบคอบในเรื่องของการเงินนะครับและก็ในเรื่องของธุรกิจออนไลน์นะครับที่ส่งผลการเงินที่เข้ามาในทิศทางที่ดีในช่วงนี้นะครับคนที่ทำธุรกิจทางออนไลน์การสื่อสารใดๆนะครับที่จะส่งผลรายได้เข้ามาเงินหมุนเวียนเข้ามาด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็บางสถานการณ์ที่อาจจะสร้างความอึดอัดให้เกิดขึ้นในเรื่องการเงินของชาว ลัคนามีนนะครับหรือที่ผ่านมาก็ได้อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการอยู่ในความอึดอัด การตัดสินใจอะไรที่มันยุ่งยากในเรื่องของการเงินที่อาจจะบอกกล่าวให้ชาวมีน ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ด้วยก็ลัคนามีนต้องระมัดระวังในช่วงนี้ด้วยก็ได้นะครับเพราะบางที บางสถานการณ์ที่มีเข้ามาในเรื่องของการเงินนะครับที่ไพ่อาจจะบอกในเรื่องของการตักเตือน นะครับการตัดสินใจที่บางทีถ้าตัดสินใจผิดพลาดนะครับอาจจะส่งผลในเรื่องของการเงินที่ท่านต้องรับผิดชอบต้องดูแลต้องชดเชยก็ได้อันนี้ก็ต้องใช้มันความระมัดระวังนะครับเพราะอาจจะมีอะไรที่พุ่งเป้าหมายในการที่จะโจมตี ในทำให้ท่านได้รับความเสียหายในเรื่องของการเงินได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ความสงบนิ่งคิดพินิจพิเคราะห์ด้วยความรอบคอบในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เป็นสถานการณ์ที่จะทำให้ท่านนั้น พลาดท่าในการที่จะมารับชดใช้หรือเป็นแพ้รับบาปนั้นก็จะทำให้ท่านรอดพ้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ในช่วงนี้นะครับต้องใช้ข้อมูล อะไรที่มาใช้ในการตัดสินใจพอสมควรนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยในเรื่องของการเงินนะครับแต่อย่างไรก็ตามความเป็นเดอะซันนะครับชีวิตของท่านก็จะสดใสในเรื่องของการเงิน นะครับไปจะเด้งออกมาพยายามจะดีดตัวออกมาในทิศทางที่ดีนะครับหรืออาจจะบอกกล่าวที่ผ่านมาบางทีที่ ชาวลัคนามีนเจอนะครับในสถานการณ์ของความอึดอัดในเรื่องของการเงินนะครับที่อยู่ในสถานการณ์ที่มืดแปดด้านก็ว่าได้นะครับ ที่ทำให้บางทีบางอย่างท่านไปตัดสินใจอะไรพลาดที่ผ่านมานะครับแล้วกลายเป็นแพะรับบาป เป็นผู้ที่มาชดใช้ในเรื่องของการเงินแทนก็ได้นะครับแต่ต่อไปนี้ชีวิตของท่านก็จะพบกับเส้นทางที่สดใส การเงินการทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาในทิศทางที่ดีมีการพัฒนาในเรื่องของการเงินที่จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปที่จะได้ออกมานะครับความเป็นสแตงแข็งแรงทนทานนะครับมั่นคงให้เกิดขึ้นนะครับทุกอย่างจะดูในการดูแลปกครองควบคุมบริหารในทิศทางที่ดีนะครับกับไพ่สองใบสุดท้ายที่ขึ้นมาบ่งบอกถึงความสดใสในเส้นทางการเงินที่จะมีเข้ามานะครับในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาด้วยนะครับเงินพุกๆที่จะมีเข้ามากับการมีโชคมีลาภที่ได้ลุ้นเข้ามานะครับหรือบางคนก็อาจจะได้เงินมาจากคนที่รักคนที่ ท่านโปรดปรานนะครับหรือจากคนที่เคารพคนที่ศรัทธาคนที่ให้ความ นอบน้อมเคารพต่อท่านนะครับอาจจะนำในเรื่องของการเงินเข้ามาให้กับท่านในช่วงนี้นะครับหากว่าไม่มีในเรื่องของโชคลาภลอยที่การเสี่ยงโชคใดๆเข้ามาก็จะเป็นผู้เป็นบุตรหลานบริวารหรือคนที่เคารพรักนะครับอาจจะนำในเรื่องของการเงินที่ดีๆเข้ามาให้กับท่านก็เป็นข่าวดีๆต่างการเงินที่จะมีเข้ามานะครับความสำเร็จของการงานก็ส่งผลรายได้รายรับในทิศทาง ที่ดีให้กับชาวลัคนามีนนะครับก็ถือว่าชีวิตจะเดินเดินไปด้วยความสุขสดใสเบิกบานมีกินมีใช้มีจ่ายนะครับมีการดูแลมีเงินในการใช้ดูแลในเรื่องของการเงินทุนที่จะบริหารจัดการธุรกิจของท่านให้มีความมั่นคงต่อเติบโตต่อไปนะครับโดยความเป็น infinity นะครับไม่มีขีดจำกัดของความเติบโตความรุ่งเรืองทางการเงินที่จะมีเข้ามานะครับไพ่ The Sun ขึ้นมาก็ถือว่าสุดยอดของการเงินของชาวลัคนามีนในช่วงนี้นะครับที่จะมีเข้ามานะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเท่านั้นนะครับในเรื่องบางเรื่องที่ต้องตัดสินใจต้องใคร่ครวญเป็นพิเศษนะครับบางทีในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจกับคนที่เราสนิท นะครับหรืออะไรก็ตามนะครับที่อาจจะมาสร้างสถานการณ์ให้เราไปต้องไป ช่วยเหลือหรือไปคุ้มครอง ไปเอ่อไปสนับสนุนไปส่งเสริมไปช่วยค้ำประกันให้อะไรให้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นต้องไพ่อาจจะบอกให้เรานิ่งตัวไว้เป็นดีที่สุดนะครับอย่าไปพยายาม ดิ้นรนให้มันเป็นภาระนะครับก็จะทำให้อันตรายได้ถ้าเรา เรียกว่าไหวตัวมากเกินไปนะครับบางทีก็มาขอร้องอะไร ในเรื่องของการให้ไปช่วยค้ำประกันรับรองในเรื่องของการเงินที่เป็นเงินก้อนโตๆมากๆนะครับที่ทำให้ท่านนั้นบางทีก็เหมือนอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้ากายก็ไม่ออกนะครับและทำให้ท่านตัดสินใจอะไรออกมายุ่งยากลำบากนะครับอันนี้ก็ต้องต้องใช้คิดพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับท่านจะได้ไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ของความมืดแปดด้านนะครับเพราะฉะนั้นความเกรงใจก็เกรงใจนะครับแต่เรื่องเงินก็คือเรื่องเงินนะครับเรื่องเงินทรัพย์สินเป็นสิ่งที่ไม่ มีในเรื่องของความเกรงใจใดๆนะครับเพราะบางทีการที่เราไปเกรงใจอะไรกับใครสักคนหนึ่งนะครับก็อาจจะทำให้เราเจอกับสถานการณ์ของความเดือดร้อนได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็พิจารณาอย่างรอบคอบให้เรามีความปลอดภัยอยู่เสมอนะครับความสนิทสนมก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ และก็ในเรื่องของการ จะมีมูลค่าทางทรัพย์สินเงินทองนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราเราต้องรักษาผลประโยชน์เอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ ต้องนำในเรื่องของความเกรงใจใดๆก็มาเกี่ยวข้องนะครับตัดสินใจไปในสิ่งที่คู่ที่ควรที่เหมาะสม ในเรื่องของความปลอดภัยของเราเท่านั้นนะครับก็จะทำให้เรานั้นไม่อยู่ในสถานการณ์ของต้องไปเป็นแพะรับบาปต้องไปชดใช้ชดเชยแทนให้กับผู้อื่นนั่นเองนะครับชีวิตของเราก็จะเดินไปในทิศทางที่สดใสที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงในทางการเงินที่จะมีเข้ามานะครับก็อนาคตสดใสความมั่งมีสีสุขก็จะเกิดขึ้น ในช่วง สิบเก้า วันนี้นะครับให้กับชาวลัคนามีนนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของ ความรักบ้างนะครับชาวลัคนามีนในเรื่องของความรักใน สิบ เก้า วันนี้จะเป็นไปแบบใดบ้างโดยพอประมาณโดยคร่าวๆนะครับในเรื่อง ของความรักของชาวลัคนามีนนะครับ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้านะครับอาจจะทุ่มเทอยู่ในเรื่องของการงานมากกว่านะครับก็เลยไม่ใฝ่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับ คนโสดนะครับก็จะ คนที่ถูกใจนั้นอาจจะไม่ค่อยเจอง่ายๆนะครับถ้าไม่เข้ามาแล้วสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นในการที่จะคบกันไปในฐานะคนรักนั้นถ้าไม่เป็นที่น่าเชื่อถือก็ไม่เปิดโอกาสที่จะให้มีเข้ามานะครับก็อยู่แบบมีคุณค่าในความเป็นตัวของตัวเองอย่างโสดๆนะครับ Nine of Cups เก้าถ้วยนะครับก็มีความสุขสมบูรณ์เบิกบานดีนะครับแม้จะอยู่แบบโสดๆก็ตามนะครับได้กินอิ่มนอนหลับมีงานทำมีรายได้ในทิศทางที่ดีมีความมั่นคงในชีวิตมีกินมีดื่มมีหลับมีนอนด้วยความอบอุ่นในทิศทางที่ดีก็มีความสุขเบิกบานดีนะครับแต่ถ้าใครเจอรักขึ้นในช่วงนี้ก็ดูดีๆด้วยนะครับที่อาจจะกลายเป็นรักซ้อนรัก ที่เป็น ตัวเลือกอะไรก็ตามแต่ที่จะมีเข้ามานะครับที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับก่อนที่จะมอบใจให้กับความรักกับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ ที่ต้อง คิดพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับและก็ไปที่จะพยายามออกมา The Lovers นะครับ ความรักที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันกับคนโสดนะครับรักที่ดีๆก็มีเข้ามาให้เกิดความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกัน ที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยความเป็น The Lovers นะครับ อาจจะมาจากเส้นสายการงานนะครับที่นำมาให้เกิดความรักความรู้สึกขึ้น นะครับ และก็ เจ็ดดาอาเจ็ดไม้เท้านะครับ Seven of Wands นะครับการปกป้องดูแลตัวเองนะครับบางคนนั้นก็ยัง ไม่พึงปรารถนาในเรื่องของความรักที่ว่ากล่าวนะครับอยู่กับการทำงานแล้วก็เลือกสเปคยากไม่ถูกใจอะไรง่ายๆนะครับก็มีการปกป้องตัวเอง สร้างรั้วแน่นหนานะครับไม่ให้ความรักเข้ามาในช่วงนี้นะครับก็อยู่แบบโสดๆไปเรื่อยๆนะครับหรือบางคนที่เจอรักในช่วงนี้ก็มีทั้งรักที่เป็นคู่แข่งนะครับที่จะต้องใช้ความเพียรพยายามก็ได้นะครับ และก็รักที่บางทีต้องใช้พลังมากในการที่จะโน้มน้าว หาจิตใจของคนที่เรารักให้มารักมาชอบเรานะครับอาจจะต้องทุ่มเทเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับที่มี ทั้งได้ทั้งรักที่มีคู่แข่งทั้งรักที่ ไม่มีคู่แข่งแต่ว่าบางทีคนที่เรารักนั้นบางทีก็ใจแข็งนะครับกว่าที่จะ มาแสดงเปิดเผยในเรื่องความรักต่อเรานั้นกว่าจะมาได้ง่ายๆก็ต้องทุ่มเท พอสมควรนะครับและก็เดอะซันนะครับก็ถือว่าดีๆนะครับที่ไพ่ขึ้นมาของชาวลัคนามีนนะครับที่ไพ่เดอะซันขึ้นมาทั้งในเรื่องของการเงินและก็เรื่องของความรักนะครับความรักได้รับการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับไพ่เดอะซันขึ้นมาก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของการพัฒนาความรักมีการดูแลเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับโดยเฉพาะคนที่มีคู่รักหรือคนที่มีคนคบอยู่นะครับก็เรียกว่ามีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีดูแลเอาใจใส่นะครับให้ความรักความสัมพันธ์เดินหน้าไปด้วยความอบอุ่นด้วยความสดใสด้วยความเบิกบานนะครับดูแลเอาใจใส่กันอย่างมีเกียรติอย่างมีคุณค่านะครับก็ทำให้รักนั้น เดินไปในทิศทางที่ดีมีความเติบโตนะครับและก็มีการปกป้องในเรื่องของความรักด้วยความทุ่มเทนะครับดูแลเอาใจใส่อย่างเอาจริงเอาจังนะครับเรียกว่าไม่อยากจะให้รักนั้นมีปัญหานะครับก็เพื่อให้ความรัก มีความอบอุ่นมีความสุขมีความเบิกบานชีวิตที่สดใสไปด้วยกันในทิศทางที่ดีนะครับก็อะไรที่จะเข้ามาเป็นอันตรายในความรักความสัมพันธ์ก็จะมีการปกป้องในทิศทางที่ดีนะครับ นี่ก็เป็นรักของคนที่มีคู่นะครับหรือคนที่คบกันอยู่นะครับก็การได้รับการพัฒนาในเรื่องของความรักเดินไปในทิศทางที่สดใสมากกว่าเดิมนะครับดูแลใจใส่เข้าใจซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีที่มีความมั่นคงนะครับไม่มีไพ่เสียใดๆขึ้นมาในเรื่องของความรักนะครับคนที่โสดที่ต้องระมัดระวังก็เท่านั้นนะครับที่บางทีไปเจอรักที่เขา มีรักซ้อนอยู่แล้วมีรักอยู่แล้วก็ได้นะครับอาจจะไปเป็นรักซ้อนของใครเข้าที่ต้องระมัดระวังนะครับแต่ถ้าไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักช่วงนี้ก็อยู่แบบคนโสดๆก็สุขสบายนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของจิตใจและในเรื่องของร่างกายนะครับก็มีความเบิกบานดีนะครับได้กินได้อิ่ม ได้นอนได้หลับนะครับแล้วก็ เติบโตไปอย่างมีคุณค่าเดินหน้าต่อไปด้วยการมีงานทำที่ดีรับผิดชอบการงานที่ดีก็ไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นก็อย่างที่ว่านะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของรักซ้อนไปเจอคนที่ก็มีเจ้าของแล้วด้วยนะครับหรือเราไปเป็นตัวเลือกของใครก้าวันนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับ คนโสดบางคนก็มีการพบรักที่ต้องทุ่มเทพอสมควรนะครับที่มีก็มาต้องเหน็ดต้องเหนื่อยถ้าเกิดขึ้นความรักในช่วงนี้นะครับแต่ว่า เหนื่อยแล้วก็จะคุ้มค่าในอนาคตกับความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับและก็นี่ก็คือในเรื่องของ การงานการเงินแล้วก็ความรักของชาวลัคนามีนนะครับในช่วงสิบเก้าวันนี้นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมถึงวันที่แปด พฤศจิกายนนี้นะครับ ทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักก็โดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอให้ ชาวลัคนามีนทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความเบิกบานมีความอบอุ่นนะครับมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ